งชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในปี 2569 ในปี 2569 เป็นจุดที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สิ่งที่ดี ดาวพฤหัสบดีโคจรโดดเด่นตลอดปีนะจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตแน่นอนฉะนั้นคลิปนี้นะครับชาวราศีกันย์เนี่ยสัญลักษณ์คือหญิงพรหมจารี ผู้ถือรวงข้าว ในพื้นฐานราศีเนี่ยนะคุณคือผู้พิถีพิถันในรายละเอียดมีสายตาที่มองเห็นสิ่งเล็กๆที่คนอื่นมองข้ามชอบช่วยเหลือแก้ไขจัดระบบและทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่ก็มีด้านเงียบที่มักแบกความกังวลไว้ในใจคนเดียวหัวใจของคนกันย์คืออยากให้ทุกอย่างสมบูรณ์ เพราะไม่อยากให้ใครผิดหวังแต่ในปี 2569 จักรวาลกำลังสอนคุณว่าความสมบูรณ์ไม่ได้มาจากการควบคุมทุกอย่างแต่มาจากการยอมรับตัวเองในทุกสภาวะหรือทุกสถานการณ์ พลังดาวในปี 69 อย่างดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับในปีนี้ตั้งแต่มกราจนถึง 31 พฤษภาคมโคจร นะฮะได้กำลังวังชาในเรือนการงานนะฮะการงานขยายตัวมีโอกาสดีๆเรื่องงานบางท่านได้งานจากต่างประเทศได้การช่วยเหลือสนับสนุนนะฮะจาก เพื่อนร่วมงานจากคนรอบตัวนะครับ จาก partner หุ้นส่วนนะครับบางท่านนะครับเกิดหุ้นส่วนเกิด partner เกิดขึ้นการทำงานเป็นกลุ่มมีความสำเร็จ ใครทำงาน งานจะขยายตัวนะครับปีนี้งานจะเพิ่มงานจะมากขึ้นนะก้าวหน้านะฮะมีความรุ่งเรือง และก็ในช่วง31พฤษภาเนี่ยนะฮะดาวพฤหัสเนี่ยนะครับก็ยกเข้าจุดที่11เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุเนี่ยมันแปลว่าบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์หลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สิ่งปลูกสร้าง บางคนอาจจะได้หลักทรัพย์ได้อสังหาริมทรัพย์ได้ยวดยานพาหนะมีโอกาสดีๆในเรื่องของหลักทรัพย์ มีโอกาสดีๆในเรื่องของสินทรัพย์ เป็นช่วงบางท่านเนี่ยนะครับด้วยความหมายของภพที่11คือทีมเพื่อนโอกาสผลสำเร็จเนี่ยคุณจะได้คนช่วยได้ทีมที่ใช่เป้าหมายใหญ่เริ่มขยับ ฉะนั้นในปีนี้นะครับต้องบอกว่าในด้านของการงานเนี่ย คือราศีกันย์เนี่ย ปีนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะครับ แต่ต้องเลือกงานที่ใช่เพราะพลังของกันย์คือทำอะไรดีไปหมด ทำอะไรดีได้หมดนะฮะแต่จะเหนื่อยถ้าทำในสิ่งที่ไม่ตรงกับใจ เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในปีนี้คุณจะได้งานได้โปรเจกต์ที่ทำร่วมกับคนเก่งๆคุณจะได้เจอผู้ใหญ่ที่เห็นคุณค่าหรือได้เริ่มธุรกิจย่อยของตัวเอง ที่เริ่มสร้างชื่อ ราหูก็อยู่ในภพที่6เตือนว่าถ้าคุณยังทำงานแบบรับผิดชอบเกินจำเป็น จะเจอเบิร์นเอาท์แต่ถ้าวางระบบใหม่ให้ชัดจะกลายเป็นปีที่ชีวิตเริ่มเข้าที่สุดในรอบ3ปี ฉะนั้นนะครับในด้านของการเงิน มันคือระบบใหม่เรื่องเงินหรือระบบใหม่ของชีวิตการเงินราศีกันย์เป็นราศีที่ระวังการเงิน แต่ปีที่ผ่านมาคุณอาจจะเหนื่อยกับการใช้จ่ายกระทันหันแต่ปีนี้พฤหัสในภพที่11จะช่วยเปิดประตูรายได้ทางอ้อม นะก็คือหลังพฤษภาคมไปบางคนเกิดแหล่งรายได้เสริมแหล่งรายได้ใหม่บางคนมีรายได้ออนไลน์บางคนได้รายได้จากความรู้ความสามารถที่มีเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวความรู้อยู่ในจุดลาภะ นะฮะเหมาะพัฒนาองค์ความรู้ต่อยอดองค์ความรู้นะครับต่อยอดปัญญานะปีนี้สิ่งใดที่ศึกษาเรียนรู้จะได้นำมาต่อยอดบางคนได้รายได้จากทีมกลุ่มคนช่วย เกตเดี๋ยวภพที่8ชี้ว่าคุณอาจได้เงินจากการปล่อยวางบางอย่างเช่นปิดหนี้ปิดภาระหรือได้เงินก้อนจากสิ่งที่คิดว่าจะไม่ได้ keyword การเงินปีนี้วางแผนให้ง่ายลงใช้ชีวิตให้เบาขึ้น ในปีนี้นะครับความรักไม่ทนอีกแล้วแต่ไม่หนีอีกด้วยนะต้องบอกว่าถ้าใครใช่คู่ความสัมพันธ์จะแนบแน่นแน่นแฟ้นให้รับได้ลาภผลได้การช่วยเหลือได้การสนับสนุนนะฮะเป็นอย่างดี ภพคู่ครองเนี่ยนะครับเจ้าเรือนเนี่ยคือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นมหาอุดนะฮะบางคนมีคนมีขั้นมีตำแหน่งมีบารมีระดับเจ้าของกิจการเข้ามาบางคนโสดนะได้ทั้งลาภผลได้การช่วยเหลือดีๆจากเขานะได้ลาภจากต่างประเทศได้ลาภจาก partner ได้ลาภจากหุ้นส่วนนะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในปีนี้ถ้าคุณมีคู่จะพูดกันชัดขึ้นว่าต้องการอะไรความสัมพันธ์ที่มั่นคงอยู่แล้วจะยิ่งลึกและนิ่งเพราะพระเสาร์เนี่ยนะฮะเข้ามาเล็งตั้งแต่กุมภา นะพระเสาร์อยู่ในภพคู่ครองเป็นปีแห่งความสัมพันธ์ที่จริงจังคุณจะไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีโครงสร้างอีกต่อไป ความสัมพันธ์ที่มั่นคงอยู่แล้วจะยิ่งลึกและนิ่งแต่ความสัมพันธ์ที่หลอกตัวเองจะจบอย่างมีศักดิ์ศรีถ้าโสดจะได้เจอคนที่มีวุฒิภาวะ ไม่ใช่คนที่มาเพื่อเล่นเกมแต่เป็นคนที่เห็นคุณจริงๆเอสเธอร์ โปโรนะครับนักบำบัดความสัมพันธ์ระดับโลกกล่าวว่าความรักแท้ไม่ได้ทำให้เราสูญหายไปจากตัวเองแต่มันทำให้เรากลับมารู้ว่าตัวเองคือใครฉะนั้นนะครับในพื้นราศีกันย์เนี่ยมักวิเคราะห์ทุกเรื่องเพื่อหาความแน่นอน แต่ปีนี้จักรวาลจะสอนบทเรียนว่าการไม่แน่ใจคือการเปิดพื้นที่ให้ปาฏิหาริย์ได้เข้ามาเบเน่บาวศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญเรื่องความเปราะบางกล่าวว่าความกล้าเริ่มจากการยอมให้โลกเห็นเราในแบบที่เราเป็นจริงๆคุณจะเริ่มกล้าที่จะปล่อยให้ตัวเองพังบ้างเพื่อให้ชีวิตเติบโตขึ้นจริงนั่นนะครับในปีนี้ต้องบอกว่านะครับ คุณควร เรียนรู้อะไรใหม่ๆพัฒนาตัวเองนะฮะ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยเน้นผลสำเร็จเป็นทีมนะครับจะดีมากแล้วปีนี้เป็นปีแห่งการได้โอกาสมีข่าวดีได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆใครโสดพบรักเกิดขึ้น ฉะนั้น confirm พลังใจวิดีโอนี้ฉันหยุดพยายามควบคุมทุกอย่างและเริ่มเชื่อในเส้นทางของชีวิตฉันทำดีที่สุดแล้วปล่อยให้จักรวาลดูแลส่วนที่เหลือฉะนั้นปีนี้คุณไม่ต้องทำให้โลกเข้าใจคุณอีกแล้ว คุณแค่ต้องเข้าใจตัวเองให้มากพอเพราะเมื่อคุณหยุดฝืนโลกจะเริ่มไหลตามคุณเอง ฉะนั้นปี 69 จากผู้วางระบบให้โลกจะกลายเป็นผู้สร้างระบบชีวิตให้ตัวเองนะสำหรับชาวราศีกันย์คุณลองหลับตาลงสักครู่นะฮะแล้วจินตนาการตามผมนะฮะคุณตื่นขึ้นมาเช้าวันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ด้วยความกังวลนะ ว่าวันนี้จะดีไหมร้ายไหมนะฮะหรือเกิดอะไรขึ้นกับคุณแต่คุณตื่นมาด้วยความรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่ดาวส่งพลังดีกับคุณคุณรู้ว่าควรตัดสินใจอะไรควรลงมือทำอะไรและควรรออะไร คุณรู้ว่าเดือนหน้าเป็นจังหวะที่การงานของคุณจะรุ่งพุ่ง คุณวางแผนล่วงหน้าเตรียมตัวอย่างมั่นใจ คุณรู้อีกว่า 6 เดือนข้างหน้า ดาวใหญ่จะเปลี่ยน ชีวิตจะมีโอกาสใหม่ คุณเตรียมพร้อมรับมันไว้ ในขณะที่คนอื่นยังหลงทางในความไม่แน่นอนของชีวิต ลองนึกภาพคุณนั่งอยู่ในคาเฟ่สวยๆนะ ดูดวงให้เพื่อนคนรอบข้าง หรือแม้แต่ลูกค้าออนไลน์ เขายิ้มออก เพราะคุณได้ให้คำแนะนำที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตของเขาและคุณเอง ก็มีรายได้เสริมไหลเข้ามาอย่างมั่นคงด้วย หรือบางคืนคุณนั่งวางแผนอนาคตตัวเอง รู้ล่วงหน้าว่าช่วงไหน เสี่ยง ช่วงไหนควรเลี่ยง หรือช่วงไหนควรจะทำ ธุรกิจนี้นะฮะ ไม่ใช่เดาสุ่มแต่เป็นการวางแผนด้วยศาสตร์แห่งเวลาที่ถูกต้อง และเมื่อโลกภายนอกเต็มไปด้วยสงครามเศรษฐกิจพัง ค่าเงินผันผวน คุณยืนอยู่ตรงกลางพายุ แต่ในมือของคุณเนี่ยมันมีเข็มทิศชีวิต คุณไม่กลัว เพราะคุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ผมเคยสอนคนที่เริ่มจากศูนย์นะวิชาโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะวันนี้บางคนมีรายได้หลักแสน บางคนเปลี่ยนชีวิตตัวเองและครอบครัวได้ด้วยศาสตร์นี้ บางคนทำงานประจำนะมีสามีเป็นต่างชาตินะแล้วทีเนี้ยดูดวงให้เพื่อนให้ญาตินะเขาเรียนไปเพื่อเป็นแผนที่ชีวิตให้เขาตัวเองเฉยๆแต่เขาก็แบบดูให้คนนี้คนนั้นพอมันปากต่อปากผ่านไปปีนึงคนรู้จักเขามันเพิ่มขึ้นรายได้เขาโตเขาดูเพียงหลักร้อยเดือนนึงประมาณเฉียดแสนนะต่อเดือน บางคนก็เอาไปเทรดหุ้นเทรดทองอะไรประมาณนี้นะมันก็แล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคนนะฮะแต่วิชานี้เนี่ยเป็นวิชาที่ช่วยในการย่นระยะเวลาชีวิตและใช้ตักตวงโอกาสชีวิตได้ถ้าคุณแปลดวงตัวเองเป็นได้ โดยไม่ต้องพึ่งคนอื่นฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยนะว่าคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์นะฮะที่ผมสอนในกลุ่มเนี่ยนะฮะตอนนี้มีผู้เรียนกับผมแล้วกว่า 100 ท่านในรุ่น 5 นี้นะฮะทุกคนนะฮะหลายคนนะฮะก็เข้าไปเรียนนะฮะก็มีไลน์มาบอกนะเนี่ยจะเอาให้ดูนะบางคนเนี่ย เป็นพนักงานประจำขอบคุณมากครับไม่เคยคิดว่าความรู้โหราศาสตร์นะฮะจะช่วยเรื่องงานความรักการเงินทุกวันนี้ผมมีความสุขกับงานมากขึ้นกล้าฝันและกล้าทำในสิ่งที่อยากทำเพราะมั่นใจว่าดูดวงตัวเองได้แล้วจริงๆคนนี้เขาบอกว่าชีวิตวัยทำงานมันเครียดและวุ่นวายแต่พอได้เรียนคอร์สนี้หนูเหมือนได้เข็มทิศในชีวิตรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเปลี่ยนงานลงทุนระวังเรื่องอะไรรายได้เสริมจากการดูดวงช่วยให้หนูมีอิสระทางการเงินมากขึ้นด้วยค่ะ หลังเลิกงานหนูใช้เวลาเรียนคอร์สนี้ออนไลน์ตอนนี้สามารถดูดวงให้เพื่อนและครอบครัวทุกคนชมว่าแม่นมากรายได้เสริมเข้ามาแบบไม่คาดคิดที่สำคัญหนูเข้าใจว่าตัวเองควรวางแผนชีวิตอย่างไรให้ดีขึ้นไม่กลัวอนาคตอีกต่อไปแล้วคนนี้บอกผมทำงานประจำตลอดไม่คิดว่าการเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์จะเปิดโอกาสใหม่ให้กับชีวิตทุกวันนี้ผมมีรายได้เสริมจากการดูดวงให้เพื่อนร่วมงานและลูกค้ารู้สึกมั่นใจในอนาคตและกล้าตัดสินใจในเรื่องสำคัญคนนี้บอกถ้าย้อนเวลากลับไปได้หนูจะตัดสินใจเรียนข้อนี้ตั้งแต่แรกเพราะมันไม่ใช่แค่สอนดูดวงแต่ทำให้หนูค้นพบความหมายของชีวิตใหม่ๆทุกวันหนูเชื่อว่าตัวเองเปลี่ยนโชคชะตาได้แล้วจริงๆอันนี้ก็เป็นท่านที่ไลน์มาบอกส่วนตัวกับผมนะฮะในนี้ก็เก็บไว้นะเป็นกำลังใจนะฮะเพราะฉะนั้นโหราศาสตร์ไม่ใช่แค่ดูดวงนะแต่มันคือการสร้างชีวิตจริง และชีวิตใหม่ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนชีวิตนะจากการไหลไปตามโชคชะตาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง ผมขอชวนให้คุณมาเรียนรู้กับผมมาเปิดโลกใหม่ที่คุณควบคุมชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริง นะฮะคลิกทักใต้ช่อง YouTube เลยนะฮะหรือหน้าข้อความหน้าช่อง TikTok นะฮะก็สมัครเรียนแล้วเข้าเรียนได้ทันทีนะฮะคอร์สนี้ห้ามพลาดผมให้โปรโมชั่นพิเศษจาก 30,000 บาทเหลือเพียง 3,999 บาทนะฮะถ้าผมปิดตอนไหนก็เปลี่ยนตอนไหนก็เปลี่ยนได้หมดนะอันนั้นรีบสมัครเลยนะบางคนเสียมา 30,000 นะคอร์สเนี่ยนะครับแล้วก็เรียนตั้งแต่จากศูนย์ไม่มีความรู้เลยจนพยากรณ์ดวงดาว